สะพานเข้าหมู่บ้านถล่มทำชาวบ้านติดเกาะหลายร้อยหลังคา สะพานข้ามคลองหลวงแพ่งพังถล่มกลางดึกทำชาวบ้านหลายร้อยหลังคาติดเกาะเข้าออกไม่ได้เร่งเจรจาหมู่บ้านข้างๆเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 67 เวลา 1:30 น.ผู้สื่อข่าวได้รับการประสานจากชาวบ้านหมู่บ้านเรกาเดนโฮมม.2 ต.คลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราว่าสะพานปูนที่ใช้ข้ามคลองหลวงแพ่งไปยังฝั่งแขวงขุมทองเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครซึ่งถือเป็นสะพานหลักของชาวบ้านพังถล่มลงไปในคลอง ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบสะพานดังกล่าวพบว่าเป็นสะพานปูนกว้าง 15 เมตรยาวข้ามคลองประมาณ 30 เมตรซึ่งเป็นสะพานข้ามคลองที่หมู่บ้านเรกาเด้นโฮมได้สร้างไว้โดยช่วงกลางสะพานได้พังถล่มลงไปในคลองหลวงแพ่งมีซากเศษปูนหักแตกร้าวโดยรอบสะพานซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ได้ช่วยกันหาเศษกิ่งไม้เชือกก็มาผูกกันไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้รถในหมู่บ้านขี่ขึ้นไปด้านบนเกรงอาจจะเกิดอันตรายได้ในยามค่ำคืนกลางดึก นายณัฐพรอายุ 20 ปีเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุตนเองนอนอยู่ในบ้านห่างจากสะพานหลายสิบเมตรก็ได้ยินเสียงสะพานร้องก่อนจะพังถล่มลงมาจนเสียงดังสนั่นจึงออกมาจากบ้านมาดูก็พบว่าสะพานข้ามคลองพังถล่มลงไปอยู่ในน้ำแล้วซึ่งโชคดีที่เหตุการณ์เกิดกลางดึกไม่มีรถที่สัญจรผ่านไปมาไม่เช่นนั้นอาจจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหากเป็นช่วงเวลากลางวันจะมีรถวิ่งเข้าออกหมู่บ้านตลอดทั้งวัน นายมณฑลอายุ 60 ปีเปิดเผยว่าสะพานนี้ถือเป็นสะพานหลักของสองหมู่บ้านที่จะข้ามฝั่งคลองออกไปยังกรุงเทพมหานครหรือเดินทางไปทำธุระต่างๆสะพานนี้สร้างมาประมาณ 20 ปีแล้วก่อนหน้ามีรอยแตกร้าวทางอบต.คลองหลวงแพ่งและทางกรุงเทพมหานครก็ได้นำป้ายมาติดไว้ว่าสะพานชำรุดแต่ชาวบ้านไม่มีทางเข้าทางอื่นนอกจากสะพานแห่งนี้จึงยังคงขับรถข้ามไปมาเพื่อเข้าออกหมู่บ้านซึ่งตอนนี้พวกตนเองก็ไม่รู้จะออกไปด้านนอกอย่างไร ส่วนหลังหมู่บ้านที่ติดกับอีกหมู่บ้านก็ไม่สามารถผ่านได้เนื่องจากหมู่บ้านดังกล่าวมีนิติบุคคลหากพวกตนผ่านจะต้องเสียเงินให้กับหมู่บ้านดังกล่าวซึ่งเคยมีปัญหาประท้วงกันจนเป็นข่าวมาแล้ว ส่วนสาเหตุที่สะพานปูนชำรุดจนพังถล่มลงมานั้นเกิดจากเจ้าของหมู่บ้านที่ได้สร้างสะพานแห่งนี้กำลังจะสร้างหมู่บ้านใหม่มีการนำรถ10 ล้อขนดินเครื่องมือก่อสร้างรถหนักต่างๆเพื่อข้ามมาก่อสร้างหมู่บ้านใหม่แต่ระหว่างก่อสร้างเจ้าของหมู่บ้านได้เสียชีวิตลงแต่สะพานได้เริ่มชำรุดมาตั้งแต่ตอนนั้นและไม่มีใครมาปรับปรุงซ่อมแซมเนื่องจากเป็นสะพานที่เอกชนสร้างจนเวลาผ่านมานานหลายสิบปีจนสะพานพังถล่มลงมา ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานายสุรชัยโคตรบุตรดีนายอำเภอเมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายวิเชียรภูจอมเงินเจ้าหน้าที่จากเขตลาดกระบังและนายภัสสิทธิการนายกอบต.คลองหลวงแพ่งเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบโดยแนวทางการช่วยเหลือชาวบ้านจำนวน 380 หลังคาเรือนแนวทางที่ 1 จะทำสะพานไม้ให้ชาวบ้านได้ขี่รถจักรยานยนต์และประชาชนสามารถเดินเท้าออกได้ทางอีกหนึ่งตรงหมู่บ้านบาหลีเลียบคลองหลวงแพ่งไป ส่วนที่2จะนำป้ายสัญญาณไฟและเชือกขึงไว้ตั้งแต่ตีสะพานไปจนถึงบนสะพานเพื่อเป็นแนวป้องกันไม่ให้ประชาชนที่ไม่ทราบขี่รถขึ้นไปบนสะพานจนเกิดอันตรายได้ ส่วนแนวทางที่3ในช่วงสายวันนี้จะเดินทางไปพูดคุยกับนิติบุคคลของหมู่บ้านข้างๆเพื่อเจรจาหาทางออกให้กับชาวบ้านเป็นการชั่วคราวส่วนสะพานแห่งนี้เบื้องต้นทราบว่าเป็นสะพานที่เอกชนสร้างและมอบให้กับทางกรมชลประทานก่อนจะมีการโอนมอบให้กับทางสำนักงานกรุงเทพมหานครโดยหลังจากนี้จะมีการปรึกษาหารือและทำการก่อสร้างสะพานใหม่ในช่วงปี 68-69